สวัสดีจ้า สวัสดีทุกคน มื้อนี้แม่ปอยพาเพลินก็ได้กล้วยน้ำว้าหวีหนึ่งนะจ๊ะ มื้อนี้แม่ปอยพาเพลินก็สิพาเฮ็ดเมนูกล้วยฉาบเนยจ้ะ อ่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนพร้อมนะจ๊ะ เพื่อจะบ่ได้พลาดรับชมคลิปต่อไปของแม่ปอย แม่ปอยก็สิพาทุกคนเริ่มเฮ็ดเลยนะจ๊ะ ส่วนผสมของแม่ปอยก็คือมีกล้วยน้ำว้าหวีหนึ่งจ้า อันนี้บักนาวจ้า น้ำตาล เกลือ เนยจ้า น้ำเปล่า ใบเตยจ้า ใบเตย ก่อนที่จะตัดกล้วยลงแช่ในน้ำนะจ๊ะ แม่ปอยก็สิเทเกลือลงก่อนจ้ะ เกลือแกงช้อนหนึ่ง แล้วก็บีบบักนาวลงลูกหนึ่งเลยจ้ะ น้ำบักนาวกับเกลือเฮ็ดให้บ่ให้กล้วยดำคล้ำเนาะจ้ะ เมื่อถูกอากาศ บีบลงไปเลยจ้ะ หน่วยหนึ่งเลย แล้วก็คนจ้ะ คนให้เกลือละลาย หลังจากนั้นก็ตัดกล้วยเลยจ้ะ จ้ะ ตัดกล้วยเลย แม่ปอยจะใส่กล้วยหวีหนึ่งเลยเด้อจ้ะ นี่จ้ะ ตัดก้น ตัดหัวออกจ้ะ แล้วก็กรีด อย่ากรีดเลิกเด้อจ้ะ บ่ต้องกรีดเลิก กรีดเป็นสี่มุมอืม แล้วก็แกะออกเลยจ้ะ จะแกะออกง่ายจ้ะ จ้ะ เอาไปแช่ในน้ำเลยจ้ะ ลงแช่เลย จ้ะ ลูกต่อไปก็เฮ็ด ตัดหัว ตัดตูด นี่จ้ะ เฮ็ดให้ หมดหวีเลยจ้ะ ตอนนี้แม่ปอยกะ ฝานเปลือกกล้วยแล้วเรียบร้อยนะจ๊ะ แม่ปอยจะแช่ไว้ในน้ำเกลือน้ำบักนาวเนี่ย สิบถึงสิบห้านาทีแม่ปอยค่อยจะเอาไปล้างน้ำเปล่านะจ๊ะ ระหว่างรอแช่กล้วยเนี่ย แม่ปอยจะพาไปเฮ็ด น้ำเชื่อมเนาะจ้ะ จ้ะ ระหว่างรอแม่ปอยก็สิพาเฮ็ด น้ำเชื่อมนะจ๊ะ เทน้ำลงไปจ้ะ เทน้ำตาลลงไป น้ำตาลแม่ปอย ใส่อยู่สามร้อยกรัมเนาะจ้ะ น้ำนี่สองร้อยมิลลิลิตรจ้ะ แล้วก็เนย เนยแม่ปอยใส่เนยธรรมดา เนยที่ใส่อันเฮ็ดอัน อบเนยเห็นไหมจ้ะ แล้วก็แม่ปอยก็สิใส่ เกลือลงนิดนึงจ้ะ เพราะแม่แม่ปอยใส่เนยธรรมดานะจ้ะ จ้ะ จ้ะ เดี๋ยวรอให้เนยกับน้ำตาลละลายแป๊บหนึ่งจ้ะ แม่ปอยใส่ไฟกลาง ในการละลายเนยกับน้ำตาล แม่ปอยก็จะเอาอัน ตัดใบเตยใส่น้ำ นี่จ้ะ หอมๆให้เนยกับน้ำตาลหอมๆจ้ะ เดี๋ยวแม่แม่ปอยผ่อนไฟลงนิดนึง ใส่ไฟบ่ บ่บ่ถึงไฟกลางนะจ๊ะ เนยกับน้ำตาลเริ่มละลายแล้ว รออีกจักหน่อยค่อยปิดไฟ รอให้น้ำตาลเดือดอีกแป๊บหนึ่งจ้ะ ตอนนี้น้ำตาลก็เริ่มได้ที่แล้วจ้ะ นี่จะจะมาประมาณนี้แหละจ้ะ บ่บ่หนืดแห้ง ปิดแก๊สเลยจ้ะ ตอนนี้ก็ครบเวลาแล้วจ้ะ แม่ปอยจะเอาไปล้างน้ำเปล่าสองน้ำจ้ะ หลังจากที่ล้างกล้วยแล้วเรียบร้อยจ้ะ แม่ปอยก็เอาใส่ตะแกรงแบบนี้ เพื่อจะให้กล้วยสะเด็ดน้ำจ้ะ แม่ปอยจะใช้มีดสองคม แม่จะแม่ปอยจะใช้มีดตรงนี้จ้ะ เพื่อจะมาฝาน เดี๋ยวแม่ปอยฝานเปียกฝานนั่นให้มันเป็นแผ่น นี่จ้ะ มันจะกล้วยจะเป็นแผ่นพอดีจ้ะทุกคน นี่ หรือผู้ใดถนัดแบบนี้ก็ได้นี่ แม่ปอยจะเลือกเฮ็ดเป็นแบบกลม ผู้ใดมักเฮ็ดเป็นแบบแผ่นก็ได้จ้ะ ตามชอบเลย ระวังมือแน่เด้อจ้า มีดคมจ้ะ จะได้เป็นแผ่นวงกลมแบบนี้สวยๆแบบนี้นะจ๊ะ เดี๋ยวแม่ปอยจะฝานให้เสร็จแล้ว เดี๋ยวแม่ปอยพาไปทอดจ้ะ ฝานกล้วยเป็นแผ่นเรียบร้อยแล้วจ้า กล้วยยังบ่เปลี่ยนสีเด้อจ้า กล้วยยังสีสวย สีขาวสวยเหมือนเดิมเนาะจ้ะ สีบ่คล้ำบ่ดำจ้า ขั้นตอนต่อไปแม่ปอยตั้งกระทะเลยจ้าทุกคน แม่ปอยจะตั้งกระทะใส่กระตั้งกระทะไฟกลางนะจ๊ะ จะพาเอากล้วยเนี่ยไปทอด ตั้งกระทะไฟกลางจ้ะ เทน้ำมันลงไปเลย น้ำมันเริ่มเดือดแล้วจ้า แม่ปอยจะตัดใบเตยลงไป ทอดในน้ำมัน น้ำมันจะได้หอมๆจ้ะ จ้ะ หลังจากนั้นเอากล้วยลงไปเลยจ้า ค่อยๆทยอยทอดเด้อจ้า บ่ต้องทอดเทื่อเดียวเนาะ กล้วยจะติดกัน คนดูๆจักหน่อยจ้ะ ตอนนี้กล้วยก็เริ่มเหลืองแล้วนะจ้า รอให้เหลืองอีกนิดนึงจ้า บ่ต้อง บ่ต้องให้แบบเหลือง เหลืองพอดีเด้อ รอให้เหลืองอีกนิดนึง พอตักขึ้นเลยจ้า อืม ตอนนี้กล้วยก็เหลืองได้ที่แล้วนะจ้า แม่ปอยบ่ให้เหลืองคักปานใด ตักขึ้นเลยจ้า ในกระซ้อนเลย ไปสะเด็ดน้ำมันจ้ะ กระทะต่อไปก็เฮ็ดเหมือนกันจ้ะ โอ้ย อุ้ยน้ำ น้ำอยู่ใบเตย ฟงใส่แม่ปอย เอากล้วยลงเลยจ้ะทุกคน จ้า กล้วยลงไปเลย หลังจากที่ทอดเสร็จแม่ปอยก็เอามาสะเด็ดน้ำมันเนาะจ้ะ นี่จะได้เป็นแบบกรอบๆแบบนี้เลย แต่ฟังจากเสียงเนาะจ้ะ ตอนนี้ยังร้อนๆอยู่ นี่จ้ะ กรอบ น้ำเชื่อมที่แม่ปอยเฮ็ดก่อนหน้านี้จ้ะ ตอนนี้น้ำเชื่อมก็เย็นแล้ว นี่จ้ะ เขาจะหนืดของเขาเองเนาะจ้ะ เวลาเย็นแล้ว จ้ะ กล้วยก็เย็นแล้วเรียบร้อยนะจ๊ะ แม่ปอยจะเอากล้วยกับน้ำเชื่อมเนี่ยมาคลุกใส่กันจ้ะ มาคนใส่กันเนาะจ้ะ เทลงไปเลยจ้ะ ไปในหม้อ ราดน้ำเชื่อมลงไปเลยจ้ะ นี่ คนให้เข้ากัน ให้น้ำเชื่อม ให้น้ำเชื่อมไปติดอยู่ที่แผ่นกล้วยให้ทั่วแผ่นเลยจ้ะ คนมือเบาๆเด้อจ้ะ แผ่น แผ่นกล้วยมันกรอบแรง แล้วแผ่นกล้วยจะแตก คนให้กล้วยกับน้ำเชื่อมเข้ากันแล้วก็จ้ะ เอาใส่ตะแกรงที่มีรูแบบนี้นะจ๊ะ เพื่อที่จะได้เอาน้ำ น้ำเชื่อมเนี่ยสะเด็ดออก น้ำ น้ำเชื่อมจะได้หยดออกเนาะจ๊ะ รอให้น้ำเชื่อมหยดลงก่อนเนาะจ้ะ พักรอแป๊บหนึ่งค่ะ ระหว่างรอให้น้ำเชื่อมหยดลงเนาะจ้ะ ตอนนี้น้ำเชื่อมก็หยดลง เป็นหน้าตาแบบนี้แล้วเนาะจ้ะ แม่ปอยจะตั้งกระทะขึ้นมาใหม่ เปลี่ยนน้ำมันใหม่เด้อจ้ะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันใหม่จ้ะ บ่ บ่ บ่ให้ใส่น้ำมันเก่าเด้อจ้ะ ใส่ไฟอ่อนหาไฟกลาง น้ำมันเริ่มเดือดแล้วจ้ะ ค่อยๆทยอยเอาลงเด้อจ้ะ อย่า อย่าเอาลงทอดพร้อมกันแค่เดียว บ่ต้องทอดโดนจ้ะ แม่ปอยใส่ไฟอ่อนหาไฟกลางเด้อจ้ะรอบนี้ จ้ะ เอาตักขึ้นเลยจ้ะ กล้วยจะ ไหม้เนาะจ้ะมันเป็นน้ำตาลแล้ว ตอนนี้เคลือบน้ำตาลแล้ว แม่ปอยก็ทอดแล้วเรียบร้อยเนาะจ้ะ รอให้เย็นจ้าทุกคน รอให้เย็นก่อน เรียบร้อยแล้วจ้า กล้วยฉาบเนยของแม่ปอยพาเพลินจ้า อ่ะแม่ปอยจะเฮ็ดให้เบิ่งเด้อ นี่จ้ะกรอบพี่น้อง นี่จ้ะ หวานมันอร่อยจ้ากรอบจ้า จ้ะ กล้วยฉาบเนยเนาะจ้ะผู้ใด อยากเอาไปลองเฮ็ดเบิ่งก็ลองเบิ่งเนาะจ้ะพี่น้องให้เบิ่งใกล้ๆเลยจ้านี่จ้ะ ให้เบิ่งใกล้ๆเลย ตาแซ่บคักจ้า กรอบทุกแผ่นนะจ้า น้ำตาลบ่เป็นเม็ดจ้าน้ำตาลสูตรของแม่ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้จ้านี่ สวยๆเลยจ้ากรอบทุกแผ่นจ้า ผู้ใดอยากเอาไปลองเฮ็ดเบิ่งกะ ลองเอาสูตรแม่ปอยไป เฮ็ดเบิ่งเนาะจ้ามื้อนี้แม่ปอยพาเพลินก็สิขอจบคลิปเพียงเท่านี้ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง YouTube ของแม่ปอยพาเพลินนำแหน่เด้อจ้า
ลูกก็ไปยืนถ่ายอยู่นั่นล่ะ